สวัสดีครับผม พบกับผม twenty-six Game Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในเกม ที่มีชื่อว่า Marvel Snap นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ deck สายทิ้งการ์ดนะครับ เป็น deck ที่ผมมันก็ไม่ได้เชิงว่าเก่งหรอกครับ ผมเห็นเขาเล่น <laughs> แล้วก็ผมก็เล่นไต่จนมาได้แค่เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นไต่ Level Collection มาได้ สามร้อยสาม นะ ผมก็เลยลองทำ deck สายทิ้งการ์ดดูนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มแนะนำการ์ดแรกที่ผมใช้เลยนะครับ Squirrel Girl นะครับ เรียกกระรอกนะครับผม แล้วก็ Angel นะครับ เมื่อการ์ดถูกทำลายในพื้นที่นะครับผม ถ้าเกิดว่า Angel อยู่ใน deck นะครับ มันก็จะเด้งออกมาบนบอร์ดนะครับ แล้วก็ Nova ครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายก็จะมอบบวกหนึ่งให้พลัง มอบบวกหนึ่งพลังต่อสู้ให้การ์ดใบอื่นของผมนะครับ ทุกใบที่อยู่บนบอร์ด แล้วก็ อู อาร์ ตู นะครับ ผู้เฝ้ามองเหมือนเดิม เราจะได้เปรียบช่วงต้นเกมนะครับ ว่าเราเห็น field อะไรบ้างนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิด แล้วก็ Blade ครับผม จะทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือนะครับ ส่วนมันทิ้งการ์ดใบไหนเนี่ยมันจะสุ่มนะครับ โม มอร์เบียสครับผม ต่อไป ก็คือเวลาเราทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ ก็จะบวกพลังต่อสู้สองนะครับ เป็นการใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ ทั้งเกม ไม่ว่าคุณจะทิ้งตอนนี้เราลงไปแล้วหรือยังไม่ได้ลงก็นับนะครับ แต่แนะนำอย่าลงตอน turn สองเด็ดขาดนะครับ เสี่ยง ต่อไป Carnage นะครับ ก็คือเมื่อเปิดเมื่อเปิดตัวนะครับผม การ์ดหงายขึ้นมาทำลายการ์ดอื่นที่อยู่บน field นั้นนะครับ field เดียวเท่านั้นนะหนึ่งตัวบวกสองนะครับ ถ้าเกิดสองตัวก็บวกสี่ ถ้าสามตัวก็บวกหกโอเค ต่อไปนะครับวูล์ฟเวอรีนนะครับ เมื่อการ์ดถูกทิ้งหรือถูกทำลายนะครับ จะสุ่มลงการ์ดไปยังพื้นที่อื่นนะครับผม เออ หรืออาจจะลงกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ Lady Lady Sif เปิดตัวทิ้งการ์ดที่ใช้ Energy สูงสุดในมือคุณนะครับผม Deadlock นะครับ ก็เหมือนเดิมทำลายการ์ดอื่นๆบนพื้นที่ของคุณนะครับ ใน field นั้น Source Master นะครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือคุณนะครับ เหมือน Blade เลยครับ สุ่ม สุดท้ายนะครับ Apocalypse นะครับ เมื่อคุณทิ้งการ์ดนี้จากมือนะครับ จะนำกลับขึ้นมือพร้อมบวกสี่พลังต่อสู้นะครับ มันจะ combo กับการ์ดที่เราทิ้งได้นะครับ อย่างเช่นใบเนี้ย combo กับตัวนี้ได้ดีเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอข้างในเกมเลยครับผม
I see all.
เอาละครับผม อูอาตูผมอยู่บนมือนะฮะ ผมก็ คิดว่าผมต้องได้เปรียบแหละผมก็ลงไปเลย ไปเนี่ยลงไป เพราะว่าเลนกลางเนี่ยหลังแต่ละ turn มอบบวกหนึ่งนะฮะ สำคัญสำคัญ เท่ากับว่าผมจะได้เปรียบเป็นอย่างมาก โอเคผมต้องโยน Squirrel Girl ลงใน turn นี้ ไป โอ้ เฮ้ยเฮ้ยถือว่าไม่ได้แย่นะเมื่อกี้ การที่เขาบังคับเราทิ้งการ์ดเนี่ย นายน่ะ ได้พลาดลงไปแล้วไปลุยต่อ ไม่เปิดตัวการ์ดใดๆใน turn นี้นะครับหมายความว่า เอ่อ Deadlock จะไม่ทำงานครับ โอเคผมจะลง Carnage ไว้ที่ขวาสุดนะครับ เออผมพลาดนะฮะ ไม่เปิดตัวใน turn ที่แล้วไม่ได้หมายความว่าจะไม่เปิดตัวในตอนนี้ โอเคครับ เข้าใจ แม่งเอ้ย ผมก็นึกว่าเป็นแบบที่ผมคิดไง แย่เลย โอเคตอนนี้ผม combo ได้นะครับ เอ่อ Lady Sif กับ Apocalypse combo กันนะครับแล้วก็ combo กับ Morbius ด้วย เอ่อผมจะต้องลง Morbius ไม่ให้ Morbius Apocalypse ไปที่ขวาสุดนะ ถ้าผมต้องการชนะ แต่ มันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะลงทางซ้ายสุดของผมนะ โอเคผมเลือกลงทางขวาแล้วกันครับผมผม snap เลย แล้วก็ลุ้นเอาอยู่ที่ดวง โอเคครับอยู่ที่ดวง เรียบร้อยผมชนะคลัช นี่แหละครับผมเด็กทิ้งการ์ดทิ้งเขาซะ ถ้าไม่รักก็เคลียร์เข้าไป เอาละครับผมแล้วเรามาต่อในเกมที่สองนะครับ
I see all.
อ่า อูวาตูอยู่บนมือเรานะครับ
This
เอฟเฟกต์ใช้งาน
Fully known.
ทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ดจาก deck ฝ่ายตรงข้าม หลัง turn สามจะสุ่มทำลายพื้นที่ โอเค เราก็ลงไปเลยครับ เราลงไปที่อยากเป็น The Hulk นะตอนนี้ลง The Hulk ไป
Changing. This land can never be fully known.
โอเค สวย เดี๋ยว turn หน้าเราจะลุ้นกันนะว่าวูล์ฟเวอรีนเราจะได้ลงหรือเปล่า โอเค ถ้าโดนวูล์ฟเวอรีนเนี่ย จะแจ่มเป็ดมาก แปลว่าวูล์ฟเวอรีนมีโอกาสที่จะลงไปที่นี่ โอ้โห ไม่โดนวูล์ฟเวอรีน ไปโดนตัวอื่นครับ อืม ทำลายถูก field ด้วยนะ ทำลาย field นั้น โอเค เดดล็อกนี่มาเต็มมือเลยฮะ ลงวูล์ฟเวอรีนเลยครับ ลงเดดล็อกเลยครับ ไป
Enough said, bub.
เรารู้ดีนะครับว่าใน deck เขามีอะไร เพราะมันคือ deck ของเรา ไป โอกาสชนะผมสูงมาก ไปเลยชังฉี เรียบร้อย ลาก่อน เออ ชนะไปดิ นี่ครับ deck ผม แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ deck ตัวเอง อันนี้ไม่นับแล้วกันครับ โอเคครับผม พบกันในเกมที่สามนะครับ หลัง turn ที่สี่ที่ผู้ที่ที่กำลังชนะจั่วการ์ดสองใบ โอเค ลง Squirrel Girl ตรงกลางเลยครับ เพื่อกระลอกกูแตก แต่ไม่เป็นไร เรามีแองเจิลมาแทนที่ โอเค ลงวูล์ฟเวอรีนลงไปครับ ทำยังไงก็ได้ให้ชนะ turn ที่สี่ครับผม ที่เหลือข้าไม่สน อ้าว จะไม่เปิดตัวการ์ดใดๆใน turn นี้ เอาลงไปเลย ไป เราจะต้องแย่งสิทธิ์ในการจั่วให้ได้นะครับ เฮ้ย น่าสนใจนะ เอ่ม ผมอะ หวังนะให้มันดึง อโพคาลิปผมลงไปนะ หนึ่ง สอง
Oh, snap.
สแนปเลยครับ มีสิทธิ์ชนะนะครับ
Avengers! Assemble.
อเวนเจอร์แล้วไงล่ะ มาเลย วู้ แม่งโบกกัดชนะผมเพิ่มขึ้นมาอีกครับผม โอ้โนว่าไม่ต้องลงแล้วมั้งเนี่ย โยนลงไปอะ โยนลงไป โยนลงไป เหลือที่ เหลือที่ เหลือที่ให้อโพคาลิปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันตายใจ ว่าเอ๊ะจะลง field ไหนดีนะ อะไรเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเดาทางเราได้นะว่าเราจะลงตรงไหน
Opponent snapped.
มีคน snap สู้ครับ เขากล้า snap สู้ผมได้ยังไงกัน ตึง ย้ายการ์ดที่มีพลังโจมตีสูงสุดไปฝั่งโน้น เฮ้ย เขากำลังทำอะไรกันเนี่ย เขาจะย้ายไปฝั่ง เขาจะโยนการ์ดลงมา ถ้าเขาโยนการ์ดไปทางซ้าย เหี้ย กูไปถูกทางไหมผิดถูกทางไหมเนี่ย อ่ะ ผมวัดใจเลย โยนแม่งตรงกลางนี่แหละ แล้วดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไป เกินน้ำลายนะครับ เชี่ย เชี่ยฉันก็ชนะอยู่ดีปะวะ เย่ อ่ะโอเคครับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อืม